ประชาธิปไตย เหมาะกับประเทศไทยไหม ความจริงแล้ว ช่วงนี้เนี่ยผมต้องการจะรวบรัดให้มาถึงเรื่องของประชาธิปไตยกับพลเมืองนะครับเป็นคำถามเกริ่นนำประเด็นก็คือว่า ประชาธิปไตย ที่เราหลายท่านหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เหมาะกับคนไทยนั้น นะครับ จริงๆแล้วประชาธิปไตยมันไม่ได้เหมาะกับใครทั้งสิ้นหรอกครับในโลกนี้ ประเทศอเมริกาเป็นตัวอย่างนะครับ จากเดิมถูกอังกฤษปกครอง พอมีเอกราชได้ปกครองตัวเองก็แบ่งเป็นฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ แล้วฆ่ากันตายไป 700,000 คน คนอเมริกาเขาไม่ได้เหมาะกับประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้นครับ เมื่อมีประชาธิปไตยเขาก็ฆ่ากัน ที่เราทำกันอยู่ในประเทศไทยตอนนี้เกิดมาแล้วครับในอเมริกาและเกิดมาแล้วทั่วโลกนะครับ ประเทศในแอฟริกานะครับเมื่อมีเอกราชจากฝรั่งเศสก็ฆ่ากันฮะ เกิดสงครามกลางเมืองทุกประเทศเลยประเทศใน อเมริกาใต้นะครับเมื่อมีเอกราชจากสเปนก็ฆ่ากันทุกประเทศเลยครับ ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ประชาธิปไตยนำมาสู่การฆ่ากัน และความแตกแยก อย่างร้ายแรงคือเกิดสงครามกลางเมืองครับ สิ่งที่ผมเล่าเรื่องอเมริกาให้ฟังคือเพื่อจะบอกว่าคนอเมริกาไม่ได้เกิดมาเป็นชนชาติประชาธิปไตยครับประชาธิปไตยไม่ได้เหมาะกับคนอเมริกามาตั้งแต่ต้นครับที่คนอเมริกาเขา มีความสามารถในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในขณะนี้ก็เพราะ เขาใช้การศึกษาครับ ฝึกคนของเขาให้เป็นพลเมือง แตกต่างกันได้ครับขัดแย้งกันได้ ไม่ต้องมาคิดเหมือนกันก็ได้แต่ต้องมีความสามารถในการอยู่ร่วมกัน และนี่คือสิ่งที่อเมริกาทำสำเร็จครับคนอเมริกาไม่ได้เหมาะกับประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้นเลยครับ หรือฝรั่งเศส นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์นะครับเมื่อ ปีที่แล้ว เกิดมาแล้วครับที่ปารีสนะครับเมื่อ140 ปีที่แล้วพอดีเลย คนเสื้อแดงไทยใช้ยางรถยนต์กับเหลาไม้ไผ่นะครับเสื้อแดงฝรั่งเศสใช้อิฐบล็อก ยึด กรุงปารีสเอาไว้2 เดือนเต็มครับ รัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจ ขอคืนพื้นที่ ไม่ทราบว่าสอช.ไปดูงาน มาหรือเปล่านะครับ ตายไป 30,000 คนครับ ถามว่าคนฝรั่งเศสเกิดมาเป็นชนชาติประชาธิปไตยหรือเปล่าครับเปล่า อีกสักประเทศหนึ่งนะครับประเทศเยอรมันท่านทราบไหมอดอล์ฟฮิตเลอร์ ที่ก่อสงครามโลกครั้งที่2ที่มีคนตายไป50ล้านคน ฮิตเลอร์ซึ่งฆ่าคนยิวอย่างโหดร้ายไป6ล้านคนฆ่าเชลยศึกชาวรัสเซียไป3ล้านเชลยศึกชาวโปแลนด์ไป2ล้านแล้วยังฆ่าประชาชนชาวเยอรมันไปอีก400,000คนมาจากการเลือกตั้งครับฮิตเลอร์เป็นผลิตผลของประชาธิปไตย มาจากการเลือกตั้งครับประเทศเยอรมันเกือบจะสิ้นชาติเพราะประชาธิปไตยมาแล้ว คนเยอรมันเขาเหมาะกับประชาธิปไตยมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่าไม่มีเลยครับ ผมเรียนว่าที่เยอรมัน ประสบความสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในขณะนี้ก็เพราะสิ่งที่ เยอรมันได้ทำหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับคือการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ฝึกคนของเขาครับให้มีความสามารถในการปกครองกันเองในระบอบประชาธิปไตย ให้มีความสามารถ ที่จะปกครอง ตนเอง ในระบอบประชาธิปไตย เยอรมันเป็นตัวอย่าง ของประชาธิปไตยที่ไม่สร้างพลเมือง มีเลือกตั้งก็เป็นแต่เพียงทำให้เกิดชนชั้นปกครองใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้งครับไม่ใช่การปกครองโดยประชาชนไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างการปกครองโดยประชาชน ซึ่งเป็นความหมายของประชาธิปไตยกับการปกครองโดยผู้ซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนไม่เหมือนกัน ถ้าไม่สร้างพลเมือง ประชาธิปไตยก็จะเป็นแต่เพียงการทำให้เกิดชนชั้นปกครองใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งครับ ไม่ใช่การปกครองโดยประชาชน การปกครองโดยประชาชน ก็มีเลือกตั้งใช่ไหมครับแต่เลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของการปกครองโดยประชาชนไม่ใช่ประชาชนจะถูกปกครองจากผู้ซึ่งตนเลือกตั้งเข้าไป ฮิตเลอร์มาจากการเลือกตั้ง นะครับและนำพาประเทศเยอรมันเข้าสู่หายนะเยอรมันก็ทำเรื่องการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองแล้วก็ทำสำเร็จนะครับใช้เวลาเพียงแค่15 ปีเท่านั้นเองนะครับก็เปลี่ยนประเทศสำเร็จ ประเทศไทยก็สามารถทำได้ นะครับ สิ่งนี้เป็นบทเรียนของทุกประเทศที่ผมยกมาให้ท่านได้ดูนะครับอย่างเร็วๆเนี่ย เพื่อจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วง5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดมาแล้วในประเทศ อื่นๆทั้งหมด ประเด็นก็คือว่า ประเทศซึ่งประสบความสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยล้วนแต่เคยฆ่ากันและเคยล้มเหลวเพราะประชาธิปไตยมาแล้วทุกประเทศเลยครับ ทุกประเทศครับ ไม่มีชนชาติใดในโลกนี้เกิดมาเป็นชนชาติประชาธิปไตย ที่เขาสำเร็จได้ก็เพราะเขาฝึก คนให้มีความสามารถ ในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ทำได้ นะครับดังตัวอย่างที่ผมได้ยกมาแล้วนะครับ ทีนี้คำถามที่เราตั้งเมื่อกี้นี้ว่า ในตอนต้นนะครับเอ๊ะ พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแตกต่างจากหน้าที่พลเมืองหรือพลเมืองในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม หรือว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยอย่างไร การจะเข้าใจความหมายของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยก็ต้องพูดกันเรื่องของความหมายของประชาธิปไตยก่อน เรามาทบทวนกันดูนะครับ ประชาธิปไตยคืออะไรครับ ประชาธิปไตยคือ การมีสิทธิ ประชาธิปไตยคือ การเคารพความแตกต่าง ประชาธิปไตยคือคำถามที่ไม่น่าจะถามนะครับแต่ จำเป็นต้องถามเพราะว่าเราต้องมาทบทวนกันก่อน หน้าที่และความรับผิดชอบ ครับประชาธิปไตยคือ ในโรงเรียนเขาสอนว่ายังไงครับประชาธิปไตยคือ การเคารพเสียงข้างมาก อันนี้แปลกไหมครับ เรื่องซึ่งเราพูดกันทุกวันฟังทุกวัน นะครับ ถึงตอนให้ความหมายเนี่ยกลับไม่ค่อยแน่ใจเอ๊ะจริงๆมันคืออะไร ประชาธิปไตยคือ ประชาธิปไตยคืออะไรครับใครตอบได้บ้าง อะไรคือประชาธิปไตย นะครับเพิ่งขึ้นกระไดมายังเหนื่อยๆใช่ไหมฮะ คำถามคือว่า ทำไมประชาธิปไตยเนี่ย ถึงต้องมีสิทธิด้วย ทำไม ที่มาของมันมาจากไหนครับ สิทธิของเรามาจากอะไรฮะ นั่นน่ะสิมาได้ยังไง ความจริง ความหมายของประชาธิปไตยเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับประชาธิปไตยมาจากคำสองคำคือประชาบวกอธิปไตยอธิปไตยแปลว่า อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจึงแปลว่าการปกครองที่อำนาจสูงสุดในประเทศเป็นของประชาชน เมื่ออำนาจสูงสุดของประเทศเป็นประชาชนประชาชนจึงมีฐานะเป็น เจ้าของประเทศ ที่พูดว่าประชาชนเจ้าของประเทศนั้นเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องเฉพาะแต่ประเทศที่ปกครองด้วย ระบอบประชาธิปไตยนะครับระบอบอื่น ประชาชนเป็นผู้อาศัยนะครับไม่ใช่เจ้าของประเทศ และการเป็นผู้อาศัยเนี่ยเรามีสิทธิมากแค่ไหนครับพวกเรา ตอนเรียนหนังสือหรือท่านอาจารย์ซึ่งตอนเด็กๆเรียนหนังสือนะครับเคยพักบ้านลุงบ้านป้า บ้านพี่บ้างไหมครับบ้านญาติคำถามคือพักบ้านคนอื่นเนี่ยมีสิทธิ มากแค่ไหนครับจะนอนห้องไหน ของในตู้เย็นกินได้ไหมเปิดแอร์ได้หรือเปล่า ทีวีเปิดได้ไหมมีสิทธิมากไหม น้อยใช่ไหมครับ คือแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาจะให้ถ้าให้มากก็มีสิทธิมาก ให้น้อยก็มีสิทธิน้อย การที่ เราอยู่บ้านคนอื่นคือสิทธิมันแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาจะให้ถ้าไม่ให้เลยก็ไม่มีสิทธิ์เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของบ้านเองล่ะ บ้านเราเองสิทธิมีมากไหมครับเต็มที่เพราะเป็นบ้านของเราเอง การที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนั้นทำให้ประชาชนมีสิทธิ ในประเทศ ดังเช่นเจ้าของบ้านย่อมมีสิทธิในบ้าน ของตัวเองสิทธิมันมาเพราะเหตุที่ว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศครับอำนาจธิปไตยเป็นของประชาชนประชาชนจึงมีสิทธิ์มาทบทวนกันดูสิครับ ระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของประชาชนในเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับ นี่ผมถามแต่เรื่องซึ่งไม่น่าจะถามทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ เชื่อไหมครับส่วนใหญ่ตอบไม่ถูกอะ เริ่มเมื่อไหร่ฮะ2475เดือน เอ๊ะแปลกไหมครับอาจารย์ นี่เป็นเรื่องซึ่งเราน่าจะตอบได้ทันทีใช่ไหมครับ อำนาจสูงสุดของประเทศนะครับได้กลายเป็นของประชาชนจากการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 3 วันหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย โดยที่คณะราษฎรได้ขอร้อง ให้อยู่ใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามเพื่อบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นและ โดยที่ทรงยอมรับตามคำขอร้องของคณะราษฎรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยมาตราต่อไปนี้ มาตรา 1อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ประชาธิปกปรประกาศณวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนก็เริ่มต้นขึ้นนับแต่บัดนั้นครับเมื่อ พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจแต่เดิมทรงมอบอำนาจสูงสุดอันแต่เดิมเป็นของพระองค์ให้กับ ราษฎรทั้งหลายโดยพระองค์เอง ระบอบราชาธิปไตยซึ่งอำนาจสูงสุดเป็นของพระราชา ก็กลายมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่ออำนาจสูงสุดได้กลายเป็นของประชาชน นี่คือจุดเริ่มต้นครับ และนับจากจุดนั้นเป็นต้นมา ประชาชนชาวไทยก็เปลี่ยนฐานะเป็นเจ้าของประเทศโดยเจ้าของประเทศแต่เดิมคือพระมหากษัตริย์ท่านทรงมอบความเป็นเจ้าของประเทศให้กับประชาชนโดยพระองค์เอง ถามว่าระบอบการปกครองที่ ประชาชน เป็นเจ้าของประเทศเนี่ย ใครคือผู้ปกครอง ประชาชนครับ ปกติประเทศก็ถูกปกครองโดยผู้มีอำนาจ ตรรกะง่ายๆใช่ไหมครับประเทศย่อมถูกปกครองโดยผู้มีอำนาจของประเทศ แล้วผู้มีอำนาจของประเทศในระบอบประชาธิปไตยคือใครครับ คือประชาชน แล้วใครจะปกครองประชาชนครับเมื่อพูดถึงประชาธิปไตยเราบอกว่าประชาธิปไตยคือการเมืองไม่ใช่นะครับ ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองซึ่งประชาชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าของประเทศเนี่ยจะอยู่ร่วมประเทศกันอย่างไร จะปกครองตนเอง <coughs> และจะปกครองกันเองอย่างไร นี่คือระบอบ ประชาธิปไตยครับ ผมเรียนว่า ประเทศไทย ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจาก ระบอบประชาธิปไตยเพราะ ประชาชนชาวไทยได้กลายเป็นเจ้าของประเทศไปแล้วตั้งแต่ 27 มิถุนายน 2475 สิ่งที่พวกเรา จะต้องช่วยกันก็คือว่า ระบอบการปกครองซึ่งประชาชนเป็นเจ้าของประเทศและมีสิทธิเสรีภาพเนี่ย เราจะใช้กันยังไงครับให้เจ้าของประเทศ ใช้สิทธิเสรีภาพกันโดย ทำให้เกิด ประโยชน์ ทั้งต่อตัวเองต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อสังคมได้อย่างแท้จริงไม่ใช่การใช้สิทธิแล้วก่อให้เกิดปัญหา ต่อส่วนรวม <coughs> อันนี้คือสิ่งที่เป็น ความหมายนะครับ ของเรื่องของการสร้างพลเมือง นั่นคือการทำอย่างไรให้เจ้าของประเทศ ซึ่งเป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอภาคกันเนี่ย จะอยู่ร่วมประเทศกันได้ และปกครองกันเองได้ แตกต่างกันได้ ขัดแย้งกันได้ แต่ก็สามารถอยู่ร่วมประเทศกันได้โดยไม่ฆ่ากัน นะครับและไม่ใช้สิทธิเสรีภาพ ในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศในทางที่ไปทำลาย สังคม หรือทำให้สังคมหรือส่วนรวมต้องเสื่อมทรามลง อันนี้คือความหมายครับ